รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
We're gonna share this love together in this track, yo. Yeah, are you ready? Channel 5, 5, 4, 3, 2, 1. มีรักก็อย่าเก็บมันไว้ มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on, let's giving. เรามา share this love together มีรักก็อย่าเก็บมันไว้ มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on, let's giving. เรามา share this love ด้วยกันเถอะ
มีรักก็แชร์กันไปอย่ามัวแต่หวงเก็บไว้คนเดียวทำไม เล็กๆน้อยๆไม่ต้องมากต้องมายเรามาแชร์ความรักที่เรามีในใจ
Let's giving and doing.
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายอายไปทำไม เรื่องดีที่จะทำที่ต้องหวั่นอะไร
การทำความดีเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ง่ายๆ เพียงแค่ให้ผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนค่ะ มาร่วมกันทำความดีถวายแด่พ่อหลวงของเรากันนะคะ
สนับสนุนโดยบริษัท เอ็มเอ็มพี คอร์ปอเรชั่น จำกัด
If I'm getting hot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Giving ครับ กลับมาเจออีกแล้วนะครับ ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ เวลาบ่าย3โมงถึง3โมงครึ่งทางช่อง 5 แห่งนี้นั่นเองครับ วันนี้ครับเป็นวันเข้าพรรษาครับ แต่มีน้องชายผมคนหนึ่งครับ ไม่ได้ไปทำบุญที่วัดนะครับ แต่เขาขอคืนสิ่งดีๆ กลับสู่ธรรมชาติครับ โดยการสร้างแหล่งอาหารนะครับ แล้วก็เพิ่มแร่ธาตุให้กับสัตว์ป่านั่นเองครับ เขาจะไปสร้างโป่งเทียมนั่นเองครับ ที่อำเภอภาชีจังหวัดราชบุรีครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าน้องชายผมนี้แล้วก็ The Giver ของผมวันนี้เป็นใคร ไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับ และวันนี้นะครับอย่างที่พี่ต่ายบอก ผมจะมาช่วยมอบสิ่งดีๆ กลับคืนสู่ธรรมชาติ ด้วยการสร้างโป่งเทียมเพื่อเพิ่มแหล่งแร่ธาตุให้กับสัตว์ป่าครับ แต่หลายๆ คนนี่อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าโป่งเทียมคืออะไร โป่งเนี่ยมันคือพื้นดินบริเวณที่มีแร่ธาตุสะสมนะครับ แล้วเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ป่า เมื่อสัตว์ป่ามากินโป่งหนึ่งหมดเนี่ยนะครับ มันก็จะมองหาโป่งต่อๆไป ทีนี้มนุษย์เราเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องช่วยสร้างโป่งเทียมขึ้นมาครับ เพื่อให้มีแหล่งแร่ธาตุมากมายเพียงพอสำหรับสัตว์นะครับ แต่วันนี้เนี่ยให้ผมทำโป่งเทียมคนเดียวคงไม่ไหวแน่ครับ เดี๋ยวผมขอเวลาไปหาตัวช่วยก่อนดีกว่าครับ ครับผมและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับน้องๆโรงเรียนน้ำตกห้วยสวนพลูแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำโป่งเทียมกันวันนี้ที่ผมชวนน้องๆไปเนี่ยก็เพราะอยากจะปลูกฝังให้น้องๆเนี่ยรู้จักรักธรรมชาตินะครับแล้วก็รู้ว่าเราควรจะตอบแทนสิ่งดีๆกลับไปสู่ธรรมชาติยังไงบ้างเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าครับน้องๆทุกคนที่นี่พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วค่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันครับ
We're gonna share this love together in this track, yo. Hey, are you ready? Channel 5, Channel 5, 5, 4, 3, 2, 1. มีรักเก็บมันไว้มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on, let's give it. เรามา share this love together มีรักไม่เก็บมันไว้มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on, let's give it. เรามา share this love ด้วยกันเถอะ
มีรักก็แชร์กันไปอย่ามัวแต่ห่วง